วันนี้เป็นวันที่ ได้อัญเชิญเทียนพรรษา ซึ่งเราได้ทำพิธีประกอบพิธีหล่อเทียนณที่วิทยาลัย เป็นต้นเทียนที่มีความสวยงามแม้จะไม่ต้องแกะสลักสลา ก็ตามทีแต่ความงดงามของต้นเทียนมีอยู่แล้ว ความละเอียดความละออ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นความประณีต ต่างๆนั้นเนี่ยเกิดจากหัวจิตหัวใจที่พวกเราได้ร่วมกันหล่อหลอม เทียน ลงในต้นเทียนต้นนี้ หลายท่านหลายคน หลายร้อยคนได้ ร่วมกันหล่อเทียนพรรษาต้นนี้ด้วยความพร้อมจิตพร้อมใจ ตั้งใจว่าจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในพระอารามแห่งนี้ ได้อัญเชิญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ประกอบพิธีถวายต้นเทียนพรรษา เทียนพรรษาก็หมายความว่าเป็นต้นเทียนที่เป็นพิเศษในเทศกาลการเข้าพรรษา การจำพรรษา รักษาพระธรรมวินัยของพระ ภิกษุสงฆ์ในแต่ละพระอารามแต่ละอาราม ได้จุดขึ้นมาเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงไตรมาสก็คือ3 เดือนที่พระท่านอธิษฐานพรรษา เทียนพรรษานั้นจะเป็นต้นใหญ่พิเศษ